หันมาหันมากินจะได้นอนเร็วๆเร็วๆเก่งอยู่แล้วลูกแม่เก่งอยู่แล้วมามาแม่ถือให้เองเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันจะไม่ได้ใส่เสื้อปฏิทินเอาไปโชว์นะ
ค่อย
ใส่เสื้อเห็นไหมการ์ตูนไม่มีเสื้อปฏิทินเหมือนน้องหรอกการ์ตูนน่ะ อืมอืม
แบบนึงเอามานี่ก่อน
เร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลีไม่มานะ อืมดูดดูดดูด
นะ
เอาดูดดูด อืม ดูดให้หมดเลย อืมเหลืออีกนิดเดียวเก่งเลย อืมเหลืออีกนิดเดียวก็เก่งเลย ดูดดูดดูด ดูดดูดเดี๋ยว กินน้ำมูกด้วย อันไหนน้ำเอากินกินให้หมดก่อนอันนี้นะ อืมเห็นไหมแค่นั้นเก่งแล้ว น้องก็กินเองเลย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนพ่อกาย